สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูสะพานโบราณนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นะครับอันนี้คือถนนโบราณนะครับ ถนนโบราณนะครับดูเขาเคลียร์พื้นที่นะครับเขาจะเอาต้นไม้ออกจากถนนโบราณนะครับเขาวางท่อนะครับ ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ครับ ท่อยาวมากนะครับอันนี้ถนนโบราณนะครับเขาไม่ได้เติมดินนะครับเขาแค่ เอาต้นไม้ออกจากถนนนะครับเนี่ยครับถนนโบราณใหญ่มากนะครับดู นี่ครับใหญ่นะครับเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้นะครับ ถึงนี่นะครับประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับดูครับ นี่ครับอันนี้ถนนโบราณนะครับ ถนนโบราณไปนครวัดนะครับ นี่ครับ เส้นที่สองนะครับ อันนี้เส้นที่สองนะครับเส้นที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเส้นที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็ไปนครวัดอันนี้เส้นที่สองนะครับใหญ่มากนะครับดูครับ เนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่นะครับ เขาไม่ได้เติมดินนะครับเขาแค่เอาต้นไม้ออกจาก ถนนนะครับ แล้วก็ด้านหน้ามันจะมีสะพานโบราณนะครับไปดูกันเลยนะครับมีสะพานโบราณนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับนี่คือสะพานโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับสะพานโบราณนะครับ นี่ครับสะพานโบราณเรือประมาณนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ นี่ครับสะพานโบราณนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบสองนะครับ ไปนครวัดนะครับ ถนนนี้นะครับไอสะพานนี้นะครับความยาวนะครับความยาวประมาณ ดูครับเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรนะครับน่าจะประมาณสิบห้าเมตรนะครับตั้งแต่นี้นะครับ ตั้งแต่นี้ไปนะครับประมาณ สิบห้าเมตรนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับผมสะพานนี้นะครับ นะครับเรือ เรือประมาณขนาดนี้นะครับ ถือว่ายังยังแข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่ารถยังผ่านไปได้นะครับ วันก่อนนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องดูฝั่งนู้นนะครับ ถนนเส้นหนึ่งนะนี่ถนนเส้นสองนะครับ เนี่ยรถ รถไมคโครนะครับทำ ทางตรงนี้นะครับ นี่ครับดูสีของ สีของหินศิลาแลงนะครับแข็งแรงมากนะครับดูครับสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ สุดยอดนะครับ พระบาทชัยวรมันที่เจ็ดท่านเป็นคนสั่งไว้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะพุกพังโดนไฟไหม้นะครับ ไปดูฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นภาคภาคตะวันออกนะครับแต่ภาคตะวันตกอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยภาค ตะวันตกนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี นี่ครับมันจะมีหลักแดงๆนะครับ หลักแดงๆเนี่ยนะครับเขาจะมีการกู้ทุนระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเคลียร์พื้นที่นะครับ เขาไม่ได้เติมดินนะครับเขาแค่เอาต้นไม้ออกจากถนนนะครับ ถนนโบราณใหญ่มากนะครับดูครับ ด้านหน้านะครับจะมีปราสาทโบราณนะครับเจอกัน อี พี สองนะครับผมจะไปดูปราสาทโบราณอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือ สะพานโบราณนะครับ น้ำนั้นน่าจะไหลมาฝั่งนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคลองน้ำใหญ่มากนะครับลึกนะครับตรงนี้นะครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับน่าจะเป็น ถามตั้งแต่คลิปนู้นนะครับคลิปที่ผมถ่ายทำฝั่งนู้นนะครับ บอกว่าน่าจะเป็นคลองใหญ่ใช่ครับเป็นมันเป็นคลองใหญ่นะครับมันเป็น เอ่อคลองน้ำขนาดใหญ่นะครับดูนี่ยังตามๆอยู่เลยนะครับดู ตรงนี้นะครับ นี่ครับ น้ำจะไหลไป ภาคตะวันตกนะครับ ผมให้ดูหินนี้นะครับ ความยาวนี่นะครับประมาณนะครับดู ตรงนี้นะครับ นี่ครับร้อยร้อยตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณฝั่งนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตร นี่นะประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ นี่ครับ ตั้งตั้งแต่นี้นะนู่นนะครับนู่น มันไปถึงไอ้ต้นไม้เล็กๆนี่นะครับมาถึงฝั่งนี้นะครับยาวมากนะครับยาวกว่าฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่นี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ยาวนะครับนี่นี่ถึงนี่เลยนะครับนี่มีรอยต่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ ยาวนะครับเขาตัดหินได้ยาวมากนะครับดู ยาวประมาณสิบห้าเมตรนะครับ เป็น โครงสร้างของ สะพานโบราณนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่คือเป็นวัตถุโบราณเลยนะครับที่เหลืออยู่นะครับผม นี่ครับ ให้ดู เนื้อของหินนะครับผม มีพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นเนื้อของหินโบราณนะครับนี่ครับ เป็นพันปีแล้วยังแข็งแรงนะครับดูครับ แข็งแรงมากนะครับดูเนี่ย แข็งแรงนะครับ สภาพยังเดิมๆอยู่นะครับผม ปกติเนี่ยมันมันมันจะเป็น สี่มุมนะครับ ดีมากนะครับ ไปดูข้างล่างครับดูครับนี่ครับ โอ้โหดูดำมากนะครับดู มันเป็นหินแก่นะครับ ทนแดดทนฝนนะครับนี่ครับดำมากดูครับ มันเป็นหิน มันมันโดนน้ำนะครับแช่น้ำมันจะดำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าแข็งแรงสุดยอดนะครับ นี่ครับแข็งแรงนะครับ คนโบราณสร้างไว้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับผม นี่ครับดูชิ้นส่วนนะครับแตกหักตรงนี้นะครับ ดูครับถนนตรงตรงไปเลยนะครับนู่นเลยนะครับผม ผมเนี่ยจะเดินหา ปราสาทโบราณนะครับแล้วก็เดินหาสะพานโบราณนะครับผม อยู่ในจังหวัดเสียมเรียบนะครับประเทศกัมพูชานะครับ เนี่ยตรงนี้ผุพังไปหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังใช้งานได้นะครับผม เนี่ยบริเวณนี้นะครับจะมีการเจาะรูนะครับนี่ครับ เขาเจาะแบกแบกเอามานะครับเนี่ยครับมันรูยังเหลือยังเหลืออยู่นะครับผม นี่ครับ แข็งแรงนะครับ เนี่ยโดนไฟไหม้ตรงนี้นะครับเนี่ย ไฟไหม้นะครับยังเริ่มเริ่มอยู่ อันนี้หินชนิดนี้นะครับผมสังเกตดูนะครับ โดนไฟไหม้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เหมือนหินไม่เหมือนหินทรายนะครับหินทรายถ้าโดนไฟไฟไหม้มันจะระเบิดนะครับอันนี้โดนไฟไหม้ยังไงสภาพยังเดิมๆนะครับ นี่ครับดำๆเนี่ยไฟไหม้ทุกปีนะครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะไปดูปราสาทโบราณอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ